สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำผู้ชมครับมาที่เขาน้ำฟ้าครับมาดูติดตามรายงานครับการอบรมครับของผู้เข้าร่วมอบรมสถาบันพระปกเกล้าและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับโดยเฉพาะการดูงานวันแรกครับไปที่ใจฟ้าฟาร์มแล้วก็ที่วัดพระบาทน้ำพุของหลวงพ่ออลงกตครับต้องบอกว่าหลายคนตะลึงกับสนามใจฟ้าฟาร์มเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะมีสนามใหญ่ถึงแปดสนามในระดับของฟีฟ่าครับแม้กระทั่งทางรองผู้ว่าการครับวิษณุนะครับราชพิษยังบอกว่าสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวเราติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ
นายวิษณุราชพิษรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายบริหารเป็นประธานในการศึกษาดูงานการอบรมเพิ่มศักยภาพในการบริหารจัดการกีฬาไปสู่ความเป็นเลิศของชาติภายใต้ชื่อหลักสูตรการเสริมสร้างธรรมาภิบาลความเป็นเลิศของการกีฬาแห่งประเทศไทยกับสถาบันพระปกเกล้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ใจฟ้าฟาร์มอะคาเดมี่โดยมีคณะผู้เข้าร่วมชมสนามกีฬาตามมาตรฐานของฟีฟ่าถึง แปด สนามฟุตบอลบนพื้นที่ สองร้อย กว่าไร่ภายในจังหวัดลพบุรี โดยอะคาเดมี่แห่งนี้จะสร้างนักฟุตบอลตั้งแต่อายุ แปด ขวบขึ้นไป ภายใต้การดูแลของหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเป็นนักกีฬาชาย ยี่สิบห้า คนและนักกีฬาหญิง ยี่สิบห้า คน ตั้งเป้าเด็กชุดนี้ไว้ หก ปี ต่อจากนี้ต้องเป็นแชมป์บอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีให้ได้สำหรับแผนงานการตั้งเป้าการทำบอลนั้นเป็นระยะยาวถึง สิบห้า ปีด้วยกัน หลังจากดูงานชมใจฟ้าอะคาเดมี่เป็นที่เรียบร้อยนายวิษณุราชพิษรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยกล่าวว่า นับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางมาชมสนามฟุตบอลแห่งนี้กับคณะผู้อบรมที่มีทั้งผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้บริหารสมาคมกีฬาจังหวัดซึ่งต้องยอมรับว่าสนามฟุตบอลแห่งนี้ดีกว่าสนามในเมืองไทยอีกอย่างมากมาย มีถึง แปด สนามมาตรฐานตามมาตรฐานของฟีฟ่าทุกอย่าง ซึ่งสมาคมฟุตบอลสามารถมาใช้เป็นสถานที่เก็บตัวได้และผมมีความเชื่อมั่นในตัวของหลวงพ่ออลงกตที่คิดสร้างให้เยาวชนไทยเป็นเด็กดีมีอนาคตของชาติต่อไปด้วยการมีฟุตบอลเป็นฐานการพัฒนาชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ นักศึกษาหลักสูตร ของการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับสถาบันพระปกเกล้านะครับได้มีโอกาสมาดูงาน ต่างจังหวัดที่ใจฟ้าฟาร์ม ของหลวงพ่อ ท่านพระราชวิสุทธิประชานาถครับหลวงพ่ออลงกตซึ่งท่าน มีวิสัยทัศน์และมีดำริที่จะพัฒนาเอากีฬามาพัฒนาคนนะครับโดยเฉพาะเยาวชน เด็กเล็กๆนะครับตั้งแต่อายุแปดขวบขึ้นไปนะครับจะมีอะคาเดมี่ของการฝึก กีฬาฟุตบอลนะครับซึ่ง ก็คัดจากเด็กที่ มีทักษะ และก็ด้อยโอกาสที่มาร่วมโครงการ ซึ่งวันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางนักศึกษาได้มาเรียนตรงตามประสบการณ์ที่จะนำไปใช้จริงๆนะครับ เพราะว่า อาจจะมีกีฬาอื่นที่อยากจะทำแบบนี้บ้างนะครับ ซึ่งทราบว่าท่านหลวงพ่อเองท่านไม่ขัดข้องนะครับ ท่านเต็มใจที่จะให้กีฬาอื่นที่พร้อมที่จะทำในการพัฒนาเด็กเป็นอะคาเดมี่ซึ่งที่นี่เป็นที่ที่มีความพร้อม ค่อนข้างมากนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างมากมากทีเดียว ซึ่งเราไม่น่าเชื่อว่าจังหวัดเล็กๆ ซึ่งคิดว่า จะไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่ แต่โดยแท้จริงแล้วเราก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่ ผม จึงอยากจะเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ ท่าน ผู้ปกครองน้องๆที่สนใจที่จะมาลอง จะมาร่วมในการคัดตัวเป็นเด็กของใจฟ้าฟาร์มอะคาเดมี่ที่ ที่สร้างนักฟุตบอลเพื่อต่อยอดไปสู่นักกีฬาทีมชาติต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่ง ท่านหลวงพ่อได้ ทุ่มเทในความคิด และก็ทุนทรัพย์โดยมีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้ท่านนะครับทำเป็น สนามฟุตบอลมาตรฐาน ของระดับฟีฟ่านะครับแปดสนาม แล้วก็มีส่วนประกอบอื่นเช่นห้องประชุม นะครับบัที่พัก มี อาหารมีเกษตร ที่เป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆนะครับเลี้ยงนักกีฬา ดูแลโภชนาการของนักกีฬาที่มาอยู่ในอะคาเดมี่ตรงนี้ซึ่ง เป้าหมายของท่านที่ทราบก็คือในอีกสิบห้าปีข้างหน้า เด็กเหล่านี้จะเป็นตัวแทนอาจจะเป็นถึงระดับชาตินะครับ แต่แนวคิดของท่าน ท่านมองว่าไม่ใช่สร้างเพื่อนักกีฬาทีมชาติอย่างเดียว อยากให้ นักกีฬาเนี่ยมีความรู้ และเป็นนักกีฬาที่มีวินัย และสุขภาพดี จะเป็นคนที่มีเป็นเด็กเป็นเยาวชนที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับถ้าอยู่นี่ความเก่งมันก็เกิดขึ้นได้แต่ความดีมันต้องต้องสะสมกันไปนะครับอันนี้เป้าหมายของของหลวงพ่อนะครับคงไม่ใช่เรื่องความเป็นเลิศอย่างเดียว แต่อยากจะสร้างให้คนเป็นคนดีเด็กเป็นคนดีของสังคมให้ได้นะครับโดยผ่านทางกีฬา ซึ่งท่านได้ลงทุน กับผู้มีจิตศรัทธาได้ช่วยเหลือกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมว่าวันนี้ต้อง ต้องเป็นเรื่องที่ดีและก็ ผม ขอ กราบนมัสการ หลวงพ่อด้วยนะครับและกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้ มีแนวคิดและก็เสียสละหลายๆเรื่องในการพัฒนาเรื่องของ กีฬาและพัฒนาเรื่องของ เอ่อสุขภาพของเยาวชนอนาคตของชาตินะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าในอนาคตเด็กนักกีฬาทีมชาติไทยโดยเฉพาะฟุตบอลอาจจะ ไปจาก มาจากเด็กของใจฟ้าอะคาเดมี่ไม่มากก็น้อยครับขอบคุณครับ
ทางด้านหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุกล่าวว่า โครงการยุวชนต้นกล้านักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอล ปลูกฝังเยาวชนของชาติ ให้มีใจรักในการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาฟุตบอลตั้งแต่เยาว์วัย สู่ความเป็นเลิศ และสร้างยุวชนต้นกล้านักกีฬาฟุตบอลทีมชาติ ป้อนให้กับทีมชาติชุดใหญ่อย่างเป็นระบบ และเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านกีฬาฟุตบอล ให้สามารถพัฒนา ทักษะพื้นฐานด้านกีฬาฟุตบอล ให้กับยุวชนต้นกล้า ให้กับนักกีฬาทีมชาติต่อไปได้ในอนาคต นอกจากนี้ใจฟ้าฟาร์มอะคาเดมี่ยังพร้อมที่จะให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย มาใช้สนามแห่งนี้เป็นที่ฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทย และยังมีโรงแรมที่พักลพบุรีอินไว้ให้นักกีฬาใช้พักผ่อนด้วย
ครับยังไงก็ติดตามนะครับการรายงานสดนะครับได้ทุกวันนะครับแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูครับสถานการณ์ของผู้อบรมครับไปดูที่มวกเหล็กกันบ้างครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ จะมีอะไรน่าติดตามเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันวันพรุ่งนี้ครับ